อาจารย์นันทนาคือเพื่อไทยผมว่าจะจุดนี้เขาคงไม่ย้อนกลับมาจุดเดิมตอน MOU 8 พรรคแล้วไหม มันก็เป็นขั้นตอนหนึ่งพอคุยกับก้าวไกลแล้วถูกก้าวไกลปฏิเสธมาไม่โหวตให้ จะได้นำไปสู่ขั้นตอนถัดไป เพราะตอนนี้เขาก็พยายามจะ แบ่งรับแบ่งสู้เรื่องพรรคของสองลุงใช่ไหมอาจารย์มันก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งของเพื่อไทยเท่านั้นหรือเปล่าครับ
คือตอนนี้เนี่ยนะคะพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่ออกแถลงการมาบอกว่าเป็นวิกฤตของประเทศเนี่ยแท้จริงแล้ววิกฤตของมันเป็นวิกฤตของพรรคเพื่อไทยนะคะประเทศไม่ได้วิกฤตตอนนี้เราไม่มีม็อบแล้วก็ยังมีรัฐบาลรักษาการอยู่เราไม่มีสงครามเราไม่มีอะไรประเทศไม่มีวิกฤตนะคะมันเป็นเพียงภาวะชะงักงันในการจัดตั้งรัฐบาลที่โหวตไม่ได้แล้วก็สวที่เป็นมะเร็งของสังคมไม่โหวตให้มันไม่ใช่วิกฤตของประเทศแต่ขณะนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยดันตัวเองเข้าไปอยู่ในภาวะวิกฤตศรัทธาค่ะ ตอนนี้พรรคเพื่อไทยกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตศรัทธาก็คือว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้เสนอในก่อนที่จะเลือกตั้งนะหลายเรื่องมาไล่หนูตีงูเห่าไม่ร่วมกับสองลุงนะ112ต้องแก้ในสภาเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ได้เคยสัญญาไว้ก่อนเลือกตั้งแต่ตอนนี้กลับมาสื่อสารใหม่ว่านั่นเป็นเพียงภาพของการรณรงค์หาเสียงเพื่อให้ได้คะแนน
ครับ
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการโฆษณาชวนเชื่อในทางรัฐศาสตร์เนี่ยถ้าเผื่อว่าพรรคการเมืองหรือนักการเมืองเนี่ยไปโฆษณาชวนเชื่อก็หมายความว่าสิ่งที่สัญญาไว้จะไม่ทำหลังจากที่ได้รับเลือกตั้งแล้วแล้วนั่นก็คือศรัทธาความเชื่อถือของประชาชนที่เขาไปลงคะแนนเสียงให้มันก็จะหมดไปอันนี้แหละค่ะพรรคเพื่อไทยกำลังเข้ามาติดกับตรงนี้แล้วสิ่งที่กำลังดำเนินต่อไปเนี่ยเรามองไม่เห็นเลยนะคะว่าพรรคเพื่อไทยจะบรรลุเป้าหมายยังไงวันนี้รวมเสียงมาได้แล้ว238 เสียง
ครับ
ยังขาดอีกเท่าไหร่คะยังขาดอีก137ที่จะมาโหวตให้
นายก
นายกรัฐมนตรีแล้วถามว่าถ้าไม่รวมพรรคสองลุงไม่รวมพรรคประชาธิปัตย์ จะทำได้อย่างไร ในการที่จะทำให้สามารถที่จะได้ โหวตนายกรัฐมนตรีได้แล้วก็จัดตั้งรัฐบาลได้อันนี้พรรคเพื่อไทยกำลังเดินมาถึงจุดที่เป็นวิกฤตของพรรคตัวเองค่ะแล้วจะทำอย่างไรถามบอกว่าจะกลับมาได้ไหม ถ้าเผื่อไม่สามารถจะทำได้ตรงนี้กลับมาได้ค่ะกลับมาได้แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะตั้งแต่ต้นแล้วบอกว่าเนี่ยจะรอจนสวหมดสภาพเหรอ อีก9เดือนไม่ใช่10แล้วนะ
ครับ
เหลืออีกแค่9เดือนนะคะพ้นไป1เดือนแล้ว เดี๋ยวฉันจะบอกให้นะคะเดี๋ยวฉันไปรีเสิร์ชมา การตั้งรัฐบาลของประเทศต่างๆที่ยาวนานเบลเยียมในปี 2010 ใช้เวลา541วันนะสเปนปี 2015 ใช้315วัน
ครับ
นะคะเนเธอร์แลนด์ปี 2017 ใช้225 วัน เยอรมันนะแองเจล่าแมร์เคิลเนี่ย ปี 2017 นะคะใช้ 136 วัน สวีเดนใช้ 134 วันในปี 2518 ใกล้ๆบ้านเราเขมรนี่ปี 2003 ใช้ 353 วัน ถามว่าของเรา 9 เดือนเนี่ย 270 วัน
อืม
มันก็เป็นภาวะที่ไปได้ค่ะ งบประมาณก็ผ่านไปก็ใช้งบเดิมไป
ครับ
นะคะ แล้วก็ในระหว่างนี้ก็รวมกัน แล้วก็กดดันไปที่สวค่ะ สังคมจะมองว่าเอาก็พรรคนี้เขารวมกันอยู่นะ 312ขอโทษขอตัดหนึ่งก็แล้วกันนะคะคุณเสรีพิสุทธิ์แกคงไม่อยากอยู่แล้วนะคะ ก็เหลือ 311นะ
เหลือ7 พรรคแล้ว
ก็คือแล้วก็รวมกันแล้วก็แน่นๆจับมือกันแล้วก็เดินไปแล้วก็กดดันสวว่าก็นั่นน่ะถ้าเขายังรวมกันอยู่แบบนี้เนี่ย
ครับ
คุณต้องโหวตให้เขาแล้วนะบ้านเมืองอ่ะถ้าคุณเห็นแก่บ้านเมือง แต่ถ้าเผื่อว่าพรรคเพื่อไทยยังจะเดินหน้าอย่างนี้เนี่ยสุดท้ายแล้ววิกฤตศรัทธามันเกิดขึ้นกับพรรคจะทำอย่างไร รวบรวมเสียงมาตรงนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว238ถ้าไม่ไปรวมกับสองลุงแล้วก็ไม่รวมกับประชาธิปัตย์
เงื่อนไขของอาจารย์ก่อนหน้านี้ที่อาจารย์ก็เห็นด้วยถ้าก้าวไกลจะโหวตให้เพื่อไทยก็คือ1ปิดสวิตช์สวแล้วก็ปิดสวิตช์ทางสองลุงด้วยถ้ามันไม่เป็นไปตามเงื่อนไขนี้จากแถลงเมื่อวานเนี่ยอาจารย์ถอดรหัสมาทีละบรรทัดเนี่ยชัดเจนเลยว่าเพื่อไทยจะรวมทุกกลุ่มทุกก้อนเอาแหละอาจจะมีคำอธิบายว่ามาเป็นกลุ่มคนไม่ได้มาในนามของพรรคแต่ความหมายในทางการเมืองมันไม่ได้แตกต่างกันถ้าแบบนี้อาจารย์ก็เลยไม่เห็นด้วยที่จะให้ก้าวไกลไปโหวตแต่ถ้าก้าวไกลไม่โหวตให้ มันอาจจะหลุดไปนายก พรรคอันดับ3พรรคอันดับ4อาจารย์มันจะไม่ร้ายแรงกว่าหรอครับถ้าอย่างนั้น
อันนั้นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ประเมินอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าสุดท้ายถ้าเผื่อเขาไม่เอาก้าวไกลเขาก็จะต้องไปจับกับสองลุงทีนี้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขามาเป็นแพ็กเกจค่ะ เขามาเป็นเหล้าพ่วงเบียร์เลยนะคะได้สสบวกสวมาเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะในคำแถลงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกว่า รวมเสียงโหวตได้มากกว่าครึ่งแล้ว ในนี้เขียนในแถลงการตั้งแต่เมื่อวานนี้แปลว่าอะไรฮะเขานับรวม
สว
สองพรรคไปแล้วนับรวมสองพรรคไปแล้วค่ะรวมเสียงโหวตได้มากกว่าครึ่งเขานับรวมสองพรรคไปแล้วแล้วก็นับรวมประชาธิปัตย์ไปด้วยมันจึงจะทำให้เสียงโหวตเนี่ยมันเกินครึ่งเพราะตอนนี้ยังอยู่ที่238 แล้วถ้าไม่รวม
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะได้250เกิน250มันเป็นไปไม่ได้
ไม่ถึงอยู่แล้ว โอเค กระบวนการที่มาขอก้าวไกลจึงเป็นเพียงแค่หนึ่งในวิธีการเพื่อจะเอาไปตอบคำถามว่าทำไมเราถึงต้องไปชวนคนเหล่านี้มารวม เพื่อให้ประเทศมันเดินหน้าไปได้มันเป็นวิกฤตแต่อาจารย์ตั้งคำถามเป็นวิกฤตของประเทศหรือเป็นวิกฤตของเพื่อไทยกันแน่